สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องเจ็ดสีร่วมกับบริษัทนครหลวงโปรโมชั่น นำท่านผู้ชมมาที่ตลาดกลางลาดสวายนะครับอยู่เขตลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี นี่คือคู่แรกของการถ่ายทอดสดศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลกกลุ่มรักลาดสวายมหากุศลนะครับ มวยคู่แรกนั้นก็อย่างที่คุณสุมิขาวได้เรียนนะครับว่า สุริยัน ส.รุ่งวิสัยอดีตแชมป์ของ WBC ครับมีโอกาสจะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งประมาณเดือนตุลาคม แถวๆนี้นะครับก็นี่เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อการทำศึกใหญ่ในภาค 2 คู่ชกเขานั้นประเภทโหดมันฮาครับจากอินโดนีเซียฟิโซนาฟีดานเริ่มแล้วนะครับยกที่ 1
นครหลวงโปรโมชั่นร่วมกับช่องเจ็ดสีนะครับอยู่กับแฟนๆไปถึงเวลา 16:30 น.ศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลกกลุ่มรักลาดสวายมหากุศลครับ อินโดนีเซียนะครับสู้กับทางด้านของสุริยันครับคุณสายชัย
ก็ฟลาสนาฟิเดลนะครับหรือว่าฟิเดลในอายุ 37 แล้วครับสถิติชกหน้า 25 นะครับแพ้39 เสมอ 1 นะครับในมวยที่เก๋ามากครับฟอร์มของเขานี่มาต่อยเมืองไทยนี่หลายครั้งทำจำแทบไม่หวั่นไม่ไหวแล้วครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าสุริยันน็อกได้ก็ 5,000 บาทนะครับในห้างเชิดชัยเพื่อบุญญานันท์ครับเสือ11ตัว พร้อมเลยครับ
คลิปพิเศษมาแล้วนะครับ ยกแรกก็ถ้าหากว่าทำสำเร็จนะครับโดยการน็อกนั้น คุณเชิดชัยเอื้อบุญญานะครับกรรมการผู้จัดการของบริษัทห้างขายยาตราเสือ11ตัวจะมีรางวัลพิเศษให้ 5,000 บาท
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนั้นชัยนาทหารวิเศษนะครับ เจ้าไม้นั้นถือว่าเป็นอดีตแชมป์สถาบันหลัก สุริยัน ส.รุ่งวิสัย
ท่านผู้ชมที่ชมการถ่ายทอดสดอาจจะสงสัยว่าตลาดลาดสวายอยู่ตรงไหน คลองสี่นะครับท่านเข้าคลองสี่มาก็หาไม่ยากครับ แต่ว่าถ้าเข้าทางคลองสามคลองสามทะลุมาคลองสี่ทางรถยนต์นั้นก็มาสะดวกสะดวกนะครับที่นี่เป็นทำเลทองเป็นตลาดเอี่ยมอ่องไม้ป้ายแดงนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับค้าขาย
ก็เคยระเบิดศึกมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับนครหลวงโปรโมชั่นร่วมกับพี่น้องกลุ่มรักลาดสวายนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับประธานจัดการแข่งขันคุณวินัยสงวานเงิน แล้วก็ท่านรองประธานจัดการแข่งขันคุณสัญญานินสุพรรณรวมทั้งท่านประธานในการจัดการแข่งขันพันโทหิมาลัยผิวพันธ์นะครับเดินทางมาถึงแล้วขอบคุณท่านครับ
แม่ยกแรกดูแล้วนี่อาจจะน็อกลำบากครับเพราะว่าฟิดาลนี่รวดเร็วมากนะครับและประสบการณ์สูงครับ เจ้าไม้เราพยายามโชว์นี่หมัดหน้าก่อนนะครับหมัดยับ
ก็มีหลากหลายนะครับนักมวยอินโดนีเซียรายนี้ มีอารมณ์ขันมีลูกฮาเดี๋ยวครับจะหาออกหรือเปล่า เจอกับทางด้านของสุริยัน เจ้าไม้นี่หมัดหน้ากระแทกแรงขวาจิ้มแม่นนะครับ
ขบวนนักชกจากอินโด คนนี้แหละครับเดี๋ยวจะได้เห็นช็อตเด็ดของเขา ท่านที่ ชมการถ่ายทอดสดของช่อง 7 อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ มาเมืองไทยนี่ถือว่าเป็นบ้านที่สองของเขาแล้ว
มานี่เกิน10 ครั้งครับ แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหมีลีลาแปลกๆนะครับบางทีก็เคยมีตีลังกากลางเวทีก็มีครับ
นี่คือภาพสดจากแฟนกีฬาแฟนมวยที่ตลาดกลางลาดสวายนะครับ ขอบคุณบริษัทเครื่องดื่ม M150 จำกัดเครื่องดื่ม M150 ผู้แทนของ M150 คือคุณถาวรชมสาครนะครับสำหรับโปรแกรมนี้ ขอบคุณประกันชีวิต AIA บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดโฟมล้างหน้าพรีมโนบุและบางกอกโอโตพาร์ทจำกัดชกอัพรถยนต์พารากอนและลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง ยกที่2ครับ
กลับลุ้นกันต่อครับ M150 พลังกำปั้นสถานโลกครับกลุ่มรักลาดสวาย ผลงานของนครหลวงโปรโมชั่นนะครับคุณสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ ทั้งสุริยันทั้งศรีสะเกษครับจะ comeback กลับมาชิงสถาบันหลักเร็วๆนี้ครับเสี่ยหุยแจ้งมาเรียบร้อยเลยครับ
สุยันนี่ก็เตรียมพร้อมนะครับตุลาคมนี้จะไปเจอชินสเกะยามานากะรองแชมป์โลกนะครับรุ่นแบนตัมเวท WBC นะครับชาวญี่ปุ่นครับซึ่งนะมีการทาบทามกันมาแล้วส่วนศรีสะเกษก็รอครับรอชิงไฟบังคับกับคู่ปรับเก่าคาร์ลอสโคดัส
แฟนๆติดตามผลงานของนครหลวงโปรโมชั่นนั้นยังบ่นเสียดายไม่หายครับคุณชัยทัศน์
ก็มีแฟนๆติด
สู้กับนักมวยที่ญี่ปุ่นนั้นสนุกมากครับเม็กซิโก
แฟนมวยติดตามกันเยอะครับผลงานของทีสเกตเร็วๆนี้ครับจะได้
ครับ
return match
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งโปรโมชั่นครับที่ทำมวยแล้วมีคุณภาพ โดยเฉพาะคุณสุรชาตินี่แม่ประคบประงมเลยครับยิ่งกว่าไข่ในหินครับว่ากันอย่างนั้น
เป็นยกที่2ของ คู่แรกนะครับสุริยันกับ พิษณาฟิดานนะครับ
บูมบามผีผลาไม่ได้ครับรายนี้ มีลูกประหลาดประหลาดนะครับเดี๋ยวดูครับซ้ายของเขา แต่วันนี้อาจจะหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบถังเบียร์ซะหน่อยครับคุณสัญชัย
ก็ทำน้ำหนักขึ้นมานะครับถึง118แล้วนี่ว่าก็ต่อยเกิน118ด้วยครับ ปกตินี่จะโอ้ย
โอ้ยนี่ครับโดนแล้วครับสุริยัน
แม่
ต้องระวังนะครับ
ประมาทไม่ได้ครับ
ความเป็นนักชกขี้เล่นของ มวยจากอินโดนีเซียคนนี้นี่โดนกรรมการตัดคะแนนมาแล้วครับคือเล่นเกินเหตุเคยโดนมาแล้วครับ
เคยแล้วครับ
วันนี้ก็ดูสงบเสงี่ยมขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับคนมี
ก็ เจอกับเจ้าไม้นี่ต้องละเอียดหน่อยครับไม่ค่อยเล่นด้วยครับเจ้าไม้เอาจริงนะครับดูครับ ดูซ้ายอันหน้าให้ดีครับคุณชัยทัศน์กระแทกแล้วมีเท้าหน้าสืบเข้าไปด้วยอ้าวโดนอีกแล้วครับ มาแล้วไม่แจ้งล่วงหน้าครับอย่างนี้
ต่อยหมัดกว้างมากนะครับทั้งซ้ายและขวา
กระแทกครับขวา2 เม็ด กรรมการห้ามสบายครับชัยนาทหารวิเศษ ห้ามไปยิ้มไปครับ ครับเตือนศีรษะครับทั้งคู่
แม่วันนี้เราได้เห็นหมัดหน้านะครับของเจ้าไม้ครับออกได้เร็วว่องไวมากครับ ส่วนฟีดาววันนี้ก็มาแบบรัดกุมยังไม่มีเล่นนะฮะวันนี้ดูตั้งใจครับ
มากครับ ภาพช้ายกที่2นะครับ หมัดกว้างๆของฟิดาน นี่ครับซ้ายแล้วขวา ต่อยกว้างมากทีเดียวนะครับ ผลงานในยกที่2ผ่านไปแล้วครับขึ้นยก3ลูกเล่นมาแล้วนะครับยกนี้ ขอบคุณบริษัทมาสแลบจำกัดผลิตภัณฑ์ พาราแคปบรรเทามาสบาม บริษัทโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองจำกัดมาโดดาแคร์บริษัททั้งยาตราเสือ11ตัวจำกัดสบู่สมุนไพร TG11 ตราเสือ11ตัวนีเวียฟอร์เมนและผลิตภัณฑ์5ดาว
เครื่องติดแล้วนะครับยก3ผ่านไป2ยก ซ้ายกับขวาจะต้องละเอียดนิดนึงมาแล้วครับกลางปีก ไม่ทราบว่ากลิ่นตัวเป็นอย่างไรคุณสารชัยกลางปีกให้ดมเลยครับ
มาแล้วนะครับลูกเล่นของฟีดาวที่ตอนแรกบอกว่าวันนี้สงบเสงี่ยมแม่พอเราได้ยินเราหรือเปล่าไม่ทราบเลยโชว์ลีลาแล้ว ดูครับ
นี่ครับ
เริ่มมาแล้วครับถ้าลงมาแล้วมาแม่มาเยอะเลยครับฟิดานี่เดี๋ยวจะมีช็อตฮาๆให้เห็น
พอฉายก็ฉายเป็นชุดครับ
ดูนะครับดูหมัดขวาเขานะครับ
โอ้โหนี่ครับ
โอ้โห
ใส่ทั้งตัวครับ
นี่ ถ้าไม่มีเชือกลงไปข้างล่างแล้วนะครับ
ครับ ขอพาดเชือกไปเลยนะครับนักสู้โอ้โห
อย่าไปล้อเล่นอย่าไปหลงทางครับ หลงล่าสวายอาจจะออกธัญบุรีครับแต่ว่าหลงหมัดของซีดานนี่อาจจะหล่นได้ซ้ายเข้ายุ้งข้าวครับแม่ค้อนครับโดนเข้าไป
แม่ฟิดาวพอเริ่มเล่นเนี่ยเริ่มมีช่องว่างให้เห็นนะครับลำตัวโอ้โหนี่โดนหน้าแม่
ดูครับโอ้โหเราเห็นชัดเจนครับระบบ SD ครับทางช่อง7สีนี่ครับเชิญชวนเลยครับคุณชัยทัศน์
แม่ก็ตามสไตล์เขาแล้วครับ เรียกว่าสงบเสงี่ยมอยู่2ยกยก3ออกลายแล้วครับ นะ
มีความสุขกับการโดนต่อยหน้าครับเพราะฉะนั้นต้องให้สุริยันต่อยเยอะๆครับ
ในห้างชัดชัยนะครับเสือ11ตัวยังยืนยันว่าอัดฉีดอีก 3,000 บาทครับท่านน็อกได้รวมทั้งครัวคุณสลายครับมี 3,000 บาทนะครับส่วนยันน็อกได้นะครับ
6,000แล้วนะครับท่านน็อกยกไหนก็ได้ครับ โดนลำตัว
ซ้ายตบชายโครงครับ ดูครับควงกำปั้นเลยครับ
หมัดขวานะครับสั่นใช่ไหมครับ
ไม่ได้เป็นโรคพาร์กินสันนะครับเชิญชวนครับ
นะฮะ นี่เจตนาครับจะหลอกให้ สุริยันเรามึนหัวครับ
<laughs> ครับเสียงเชียร์มาแล้วครับพี่น้องชาวราชสวาย ปกติแล้วมีมวยไทยให้ดูเป็นประจำนะครับ ดูครับควงกำปั้นครับแม่ ยังกับหูงูหางกระดิ่งเลยครับล่อเหยื่อครับให้เหยื่อตายใจ
ให้ต้องตั้งชื่อ
ครับ
ยก3ได้หาครับเนี่ยครับ โดนแล้วมีอะไรขำๆให้ แฟนมวยนั้นยิ้มเลยครับ ช็อตเมื่อสักครู่ถ้าหากไม่มีเชือกลงข้างล่างเดี๋ยวนะครับลีลาของแก ขอบคุณผลิตภัณฑ์เนสกาแฟปั๊มสูบน้ำยินดีเทอร์ไบ บริษัททางยาเพนภาคจำกัดบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดบริษัทเครื่องดื่มซินเนจี้จำกัดและโสมเกาหลีตังโกจับตราแปรงสีฟันคู่โดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นซูจำกัดผลิตภัณฑ์เอวาโดย โสมเกาหลีตังกุยจับขึ้นยก4ครับ
มีทุกรสชาติครับพี่ดาว ครับโดนแล้วครับ ก็ติดตามนะครับผลงานของนครหลวงโปรโมชั่น อย่างที่เรียนไว้ทั้งสุริยันรายนี้แล้วก็ศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งครับ ครับนวดแล้วครับ
กรรมการเตือนแล้วนะครับ ก้มต่ำครับ พูดถึงศรีสะเกษมีหลายคนถามนะครับถามโปรโมเตอร์คุณสุรชาติว่าต้องประมูลไหมครับรายการต่อให้ศรีสะเกษได้ชิงคืน
ก็ต้อง รอขึ้นอันดับรองอันดับหนึ่งก่อนนะครับตอนนี้อยู่อันดับ2นะครับแล้วก็เมื่อขึ้นอันดับหนึ่งก็ คราวนี้คงต้องประมูลแล้วครับเราพยายามมาชกที่เมืองไทยได้สำหรับ
ก็ต้องให้แชมป์คนใหม่ซึ่งเป็นเม็กซิกันนั้นเป็นเม็กซิโก
เสี่ยหุยนะครับ กับ คาร์ลอสเกวดา
ได้ป้องกันก่อน
ครับป้องกันก่อนหนึ่งไฟต์นะครับ
ทั้งคู่สุริยันแล้วก็ศรีสะเกษนั้นอยู่ในเครือข่ายเดียวกันครับเพราะฉะนั้นประมูลพร้อมกันเลยครับสองรายนี้คุณสุรชาติเยียนแล้วนะครับ
ไม่นานเกินรอ ครับไม่นานเกินรอครับ
แฟนๆติดตามนะครับติดตามเลยให้กำลังใจนะครับ
โอ้
โอ้ย
ลำตัวก็ก้มต่ำนะครับทำให้ต่อยยาก หมัดก็เลยครูดลงไปข้างล่าง
ลีลาแกเยอะครับ รูปไม่หล่อแต่ลีลาเยอะ โดนซ้ายลำตัวอีกทีนึง เอาละครับเจ้าไม้อยากจะเช็คบินแล้วครับ อยากจะเอาใจพี่น้องชาวลาดสวายครับ
ดูแล้วจุดอ่อนน่าจะอยู่ที่ลำตัวนะครับทางด้านฟิดาลครับ พอโดนลำตัวนี่ต้องลดการมาบังเลยครับเพราะฉะนั้นก็เป้าใหญ่นะครับเจ้าไม้เราเห็นแล้ว การจะส่วนใหญ่ถ้าฟิดาลนี้แพ้น็อกจะแพ้โดนต่อยลำตัวเป็นหลักเหมือนกัน
กินไงยากครับดูแล้วกินยาก
แต่ท่านมาเมืองไทยหลายครั้งแต่ว่าครั้งนี้เป็นเราเห็นว่าฟีดานั้นใหญ่ขึ้นเยอะโดนลำตัวไม่ได้ออกหมัดเลยนะครับนี่ผ่านมานาทีครึ่งแล้วครับ หมัดยังสั่นอยู่ครับหมัดขวา แม่แฟนชาวราชสวายบอกให้ระวังหมัดเขาด้วย นี่ครับ ชก ลักไก่ต่อยครับ ยังไม่เห็นฟีดาออกหมัดเลยนะครับยกนี้ โดนอีก
คงจะขอหนักๆทีเดียวครับ10 วินาทีสุดท้ายมีสวนหรือเปล่าต้องระวังซ้ายนะครับกะจะทิ้งแล้วครับอ้าวแล้วครับมาแล้วครับหนึ่งหมัด พักก่อนครับให้ลายมือครับคุณชัยทัศน์
ก็เป็นนักมวยคนเดียวนะครับที่ มีอาชีพเป็นช่างตัดผมด้วย
ครับค่ายนี้ไม่ต้องเสียสตางค์ให้ร้านตัดผมครับเจ้าไม้สุริยันนี่ตัดเองหมดครับในค่ายสังเกตจะทรงเดียวกันหมดครับนี่ครับแล้วทรงทันสมัยเสียด้วยครับ
ยก 5
ความไวของสุริยันครับคุณชัยทัศน์ฟีดานี่ไม่ได้ออกหมัดเลยนะครับดูครับ ดูครับดูสายตาดูจังหวะฉกครับ
ชายโครงหน้าท้อง สามหมัดติดกันเลยครับ ไล่แล้วนะครับยก 5กำหนด6ยกนะครับคู่แรก ก่อนจะถึงคู่ป้องกันแชมป์ของนวพล
ตอนนี้ก็เริ่มโดนหนักๆแล้วนะครับทางด้านฟลาสนาฟิเดล นี่ครับสุริยันไม่สนใจไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดินหน้าอัดอย่างเดียว
แฟนๆปรบมือให้กำลังใจแล้วนะครับ แต่ว่าฟีดานแม่ยกที่แล้วก็ยกนี้มาเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ไม่ออกหมัด
แม่ดูท่าทางจะประหยัด มากนะครับทางด้านฟิดาลไม่ขยันออกหมัดเลยครับ
เริ่มจะเอาสีข้างเข้าแล้วครับ ส่วนหนาเอาเอียงๆไว้เอาครับลดการลงมาครับโดนหน้าโดนศีรษะยังทนได้ครับ
กรรมการจับตามองฟีดานแล้วนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่าครับ นี่จะโดนอีกยกหนึ่งเต็มๆ นี่ครับ กรรมการเตือนให้ออกอาวุธถามว่าสู้ไหม
ไปอยู่เกิดอะไรขึ้นกับฟิดาวครับแม่กับสุริยันต่อยกันแล้วครับ
ก็อย่างว่าครับสุริยันนั้นไวนะครับทั้งอันหน้าอันหลังดูครับ ฉายเป็นชุดเลยครับ ต้องล็อกเอวไว้ก่อนครับ
จะต่อยช่วงปลายยกนะครับเนี่ย10 วินาทีแล้วจะต่อยครับได้ยินสัญญาณดัง10 วินาทีดังขึ้นจะต่อยครับ โดนต่อย 2-3 หมัด หมด ยันส่งพิดานกลับอินโดเถอะ ภาพช้ายก 5นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ายก 5 ยก 4 กับยก 5 ดูชัดเจนแล้วครับว่า นักชกจากอินโดจะมาเร่งช่วงปลายยก10 วินาทีสุดท้ายนี่ขึ้นยก 6 แล้วนะครับขอบคุณบริษัทจงไทเจียงหมิงเอียวเอียกกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้ง ตูเซินเจียวหนังและจิวเจิ้งอี้ฉีเจียวหนังบริษัทชามงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดภาพยนตร์เรื่องทาสรักอสูรภาพยนตร์เรื่องสเต็ปอัพออนอินและตลาดกลางลาดสวายตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
มาแล้วครับยกสุดท้ายโอ้ทั้งหนีบทั้งรั้งทั้งดึงครับกรรมการเตือนทั้งคู่ครับ ทางด้านของสุริยันเอาครับเอาใจแฟนๆลาดสวายครับคุณแผนชัย
โอ้โหนี่ล่าสุดนะครับแปรลี่อัดฉีดมาน็อกได้ 20,000 นะครับคะแนน 5,000 เฮียเล็กวรมิตรครับสูตรประการนี่ให้อีก 3,000 ครับ พวกกุศลาอีก 3,000 น็อกได้ไหมครับโอ้โหยกสุดท้ายนี่ละ 30,000 แล้วนะครับ
กรรมการ ไปดูแล้วครับว่ายังไหวไหม
มี อาการไอกระแอมนะครับทางด้านของฟิลดา
ดูเหมือนจะจุกนะครับโดนลำตัวโดนลิ้นปี่เข้าไป
อ้าวไม่แน่นะครับน็อกได้เหมือนกันนะครับ
ก้มต่ำไม่ให้ต่อยท้องอะครับลักษณะ เรียกว่า ต่ำสุดๆเพื่อปิดบังลำตัวกับการเตือนนะครับนี่ครับ
มีอะไรบนพื้นเวทีหรือเปล่าครับ ก้มดูพื้นผ้าใบแล้วครับฟีดาน
ปิดเป้าตัวเองนะครับ
โอ้ยโดนต้องกอดเลยครับ
โอ้โห
แม่ล้วงยุ้งเท้าเข้าไปต้องคว้าคอครับ
ออกอาการจะจุก
นี่ครับ
โอ
อ้าว้
ยโดนนะครับซ้ายดอกนี้โดนนะครับคุณเมทัศน์
อ้าว
โดนลำตัวครับ
แบบนี้ก็อัดฉีดกันมันเลยครับ
นับแล้ว จะน็อกยกนี้หรือเปล่าครับ
ถึง8แน่ครับนับต้องนับถึง8ก่อนนะครับ
แปดแล้วลุกขึ้นมาครับ
มา
น็อกไม่น็อกครับแม่น็อกนี่ ทิปพิเศษเยอะเลยครับ อยู่ไหมอยู่ไหม บิดแล้วตุบบิดตัวครับ
เอาเป็นว่ารอดไม่รอดรอดไม่รอดครับนาทีนี้เคาะเคาะเคาะให้บนเปิดต้องระวังซ้ายครับยังมีสวนครับจากอินโด
ยังสวนนะครับทางด้านฟีดาอ้าวหล่นลงอีกแล้วครับ อ้าวโอ้โหหล่นทั้งคู่ อ้าว
ก็ลื่นนะค่รับเสียหลัก
แม
แม่เลยเป็นโอกาสของพิดานได้พักเลยครับ
แกฉลาดครับแกรูดลงมาก็เอานวมอัดที่ข้อเข่าอ้าว
ต่อยผิด
เหวี่ยงแล้วไม่โดนครับวืดครับ
ต่อยเขาผิดครับก็เลยถือโอกาสพักอีก
จั่วลมครับซ้ายเมื่อสักครู่สุริยันรู้ทางรู้ไตแล้วครับ
แม่
อย่าไปล้อเล่นนะครับซ้ายทิ้งทั้งไหลแล้วครับเอาครับมามันเอาโค้งสุดท้ายเนี่ยครับ
ทำท่าจะน็อกไม่ลงซะด้วยครับได้แค่นับ เวลาเหลือน้อยครับโอ้8-9 วินาทีเท่านั้นนะครับ โอ
อีก้นิดเดียวครับ
เงินพิเศษเกือบ 30,000 ครับ
โอ้โห น็อกไม่ได้ครับ
แม่ดูดิครับ อยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วครับ 20,000 กว่า พักเดียวครับ ชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ การถ่ายทอดสดศึกเอ็มราสิบพลังกำปั้นสถานโลกกลุ่มรักลาดสวายมหากุศลนะครับจากตลาดกลางลาดสวายสุริยันครับ ตอนนี้เป็นรองเบอร์หนึ่งของ WBC รุ่น 118 ครับแบนตัมเวทดูครับลีลาของแก ไม่ไปแล้วครับแต่ว่าแกล้งครับมารยาออกลีลาให้แฟนมวย มี รอยยิ้มเปื้อนอยู่บนใบหน้า สุดท้ายก็ประคองจนรอดนะครับเพราะต่อย6ยกแต่ว่ายก6ยกสุดท้ายนั้น สุริยันได้นับนะครับ นับไปถึง8เนี่ยครับจากการต่อยลำตัวเยอะๆทำท่าจะจกนะครับที่บริเวณชายโครงด้านขวาของฟีดาน หลังจากโดนนับ8แล้ว เวลาก็เหลือน้อยครับ ก็ถือว่าเป็นยกสำคัญซึ่ง ผู้ใหญ่ใจดีอัดฉีดเกือบ 30,000 นะครับยก6สุดท้ายน็อกไม่ลงครับหงายไปทั้งคู่ครับโดยที่ไม่ตั้งใจ พักเดียวครับ มีรอยยิ้มครับสุริยัน
ท่านผู้ชมครับเมื่อชกครบยกกรรมการชูมือเลยครับ อดีตแชมป์โลกของเรานะครับสุริยัน ส.รุ่งวิสัยเป็นผู้ชนะคะแนน